หนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ฟังไม่ผิดจ้าหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทจะได้ผิวหน้าที่ฉ่ำเงาและก็ใสแบบนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาฝ้าหนากระลึกนะคะ ใช้อะไรมาไม่เห็นผลนะคะ แบบว่าหน้าดำแบบดำมากๆเลยนะคะ แนะนำตัวนี้เลยจ้าครีมขมิ้นสด จี เค ของเรานะคะทำขึ้นมาเพื่อคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ คุณแม่แม่ป้าป้าอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ บวกบวกตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ออกแดดหน้าไม่แสบไม่แดงนะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ออกแดดหน้าก็จะฉ่ำแบบนี้เลยจ้า วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะหนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทได้ครีมขมิ้นสด จี เค แบบนี้ สอง ตลับเลยค่ะ แล้วก็มีโปรซื้อ สาม แถม สาม สองร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ เซตสุดคุ้มของเราก็คือตัวนี้เลยจ้ะเซตสุดคุ้มเซตหายถาวรค่ะ ซื้อ ห้า แถม ห้า นะคะ ห้า แถม ห้า สามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ ตกกระปุกละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น เซตนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อเซตนี้ไปนะคะ ได้สิทธิ์แลกซื้อนะคะแลกซื้อเซรั่ม จี เค แบบนี้นะคะ สอง ขวดในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากปกติขวดละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เซรั่มตัวนี้จะเป็นเซรั่มสลายฝ้ากู้หน้าพังนะคะ ใช้คู่กับครีมขมิ้นสด จี เค คือ เจ็ด วันรู้เรื่องค่ะ หน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ครีมขมิ้นสด จี เค ของแท้ของเรานะคะ ต้อง หนึ่ง แถม หนึ่ง เท่านั้นนะคะ หนึ่ง แถม หนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ของแท้ถ้าต่ำกว่านี้หรือว่าแตกต่างจากนี้นะคะ ก็คือของปลอมนะคะ ใครที่สนใจนะคะครีมขมิ้นสด จี เค ของเราทักแชทหรือโทรมาเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ